ปากเองคือแดงเธอเฮ้ย
งัวแดงๆแล้วมันจะงาม
แต่นอน
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆเนาะบรรยากาศมื้อนี้ก็
สบายดีพี่น้องอุ้มลูกอยู่มือข้างหนึ่งค่ะพี่น้อง
สวัสดีปะดุง
เออเอ้าเจ๊คือหลับเลย
สบายดีบ่
เจนอนแล้ว
รับเลย
เจ๊หลับแล้วคือรถอะหลับเลย อันนี้ก็หลับแล้วพี่น้องชุดสูทอยู่มื้อนี้ก็เจ๊นางเพิ่นสิพาขึ้นสวรรค์เพิ่นว่าขึ้นสวรรค์ชั้นใดบ่รู้ <laughs> เสี่ยอุ้ยกับเจ๊นางพาขึ้นสวรรค์พี่น้องขึ้นสวรรค์มื้อนี้ก็พายายดาไปเอาอันน่ะออกแต่ปากเพิ่น
บริเวณวิทยายดานั่นที่สามสี่คนแม่เล็ก
มีแต่พวกแขวน้ำ
ไปเอาเหล็ก
น้ำมักจับน้ำมักจับเขา
มักจับ
ไปเอาแขว
ก็เจ้าเอิญนะ
ไปเอาแขวเหล็กออก
อยากเอาออกอยู่เลย
เราผัดอยากใส่
อย่าอยาก
ตำปี
แขว
ใส่ทอแขว
บ่เฮ้ย
แขว
ดีนะ
แขวดีนะยาย
บ่ ของเรา
ตำปีค่าแขวบ่เฮ้ย
มัน คือจั่งว่าแขวหลายจั่งใดบ่รู้อยากถอนออกจักสี่เล่มหรือแปดเล่ม
คิดผิดแล้วทางนี้นะเศร้าเศร้า
อันนี้ของพี่มึงนี่ได้เราออก
นั่นแหละเราอยากเอาออกคือละอันคือพี่นะ
แล้วมันก็บ่เจิงบัดนี้
แม่น เออ
โตก็เอาแขวนั่นพุ่นทางในในแขวซาว
ตัวนึง ตัวแถวโกกกันดิ
แขวซาวนั่น
ก็เอาออก
อืม
โป่งหมดแล้ว
ก็เอา ปลงเบิดแล้วก็
แน่เอาออกโลดคะแนน
คันซักกับ
ก็อยาก
นั้นนะ
คนผู้นั้นน่ะดันหมู่ออกมาดิ
แมน
แม่นบ่
แม่นหั้นแหละ
แมน
มันก็สิกลางออกกลางออก
คันซ้ำออกแต่แขวซาวออกมันก็ใครแน่มันก็บ่ออก
บ่แล้วเฮ้อก็อยากเอาออกจักแปดเล่มคือหมู่เดะ
อืมใส่หัวมันเลย
มันหลายโพด
เอาออกอันตอนยังบ่ทันได้เจ็บนะไข้กลัวได้ว่ะ
ใส่น้ำมันจับ
แม่นบ่
อืม
มันเคยหมักลูกเองตกออก
ถ้าตอนมันเจ็บแล้วมันโคตรทรมาน
เดี๋ยวรอไปไทยได้ก่อนเดี๋ยวสิไปเฮ็ดอยู่ไทย ถ้ามีเงินมีคำนะพี่น้องอยากเฮ็ด
เพิ่นลงหา
ใจ อยากเฮ็ดใจสิขาดเพราะว่า
มักบีเพิ่นเมื่อลงหนีเพิ่นมาบ่เห็น
มุมมุมข้างของบ่เอื้อรู้สึกว่าแขวมันจะเริ่มออก
เดี๋ยวเริ่มเยินแล้ว
บ่เห็นบ่ลอย
แขวเริ่มเออคือแขวเริ่มเยิน
บ่ต้องอย่าฝาตก
ก็เลยว่า
บ่ได้ตก
มันแล้วจังหาลูก
ถ้ามีโอกาสก็อยากสิเฮ็ดนะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็พาเพิ่นไปเอาเหล็กออกแต่ปากซุเพิ่นสามคนซุเพิ่นนี่แหละพากันไป
เฮ้ย เอื้อ
เอาแขวออก
ต้องไปเบิ่งที่ของเองตะกี้นี่
ก็แม่นหั้นแหละของเจ้านะ
หู
หูเก่ากับหูใหม่
ต่างกันเนาะ
อื้อ
โอ้ยหูกับ
ต่างกันบักหลายหลายหนึ่งหน้าก็น้อยลงเราจั่งว่าโอ้หน้าเราก็สิบ่น้อยลงบ่
เอาไปเอามาอั่น
มันก็น้อยเลยได้เว้ยเพราะว่าโค้งอันนี้มันมันเข้าหักเขาเด้
บัดเฮาคือยังใหญ่อยู่ซะ
เจ้าน่ะโหนกค่ะ เจ้าน่ะโหนกค่ะป้าดา
ตัวนี้เนาะ
อันนี้บ่
เออ
คันช่วงนี้เนาะในช่วงนี้นะมันสิเลี้ยวลง
อืมช่วงนี้มันสิน้อยลง แต่ว่าอันนี้มันมันยังสิยังอยู่คือเก่า
ตัวโหนกต้องต้องไปผ่าตัดคือสุนารีแล้ว
อืม
อันนี้เราบ่ได้ผ่าได้
ถูกแม่นบ่
แล้วเห็นได้สัก
ชั่ว
เราบ่ได้เฮ็ดตัวนะมันมีแต่ไปกินเหนียงคอ
เอ้าบ่เห็นบ่นางบีเด้
นี่
นางไปเอาโหนกออกนะ
เมียฝรั่ง
นางไปนะโอ้
นางบีนั่น
โอ้บ่ไหว
อืม
นางไปเอาโหนกออกก็น้อยลงก็หน้าคล้ายๆกันกับเจ้าอยู่เดะ
อยากได้แค่ข้างนี่อยากได้ข้าง
โครงหน้าก็คล้ายๆกันกับเจ้าอยู่
บ่ย้านมันยาวบ่เฮ้ย
อื้อบ่ย้านมันยาวกอกดอกบ่เดี๋ยวข้อยสิเสริมให้
เอา มันบ่มีเลยของเฮาน่ะ
เออ ข้อยบ่ได้เอาซิลิโคนเด้อข้อยสิเอาซิลิโตมได้ใส่ให้
โป่ง แล้วก็คือเจซีนะเฮ้ย
บ่อยาก บ่อยากเฮ็ดย้านมันขี้ร้ายไปกว่าเก่า
เจจีแล้วว่าแก้มเรามันโลกนี่เฮ้ย
เออ
มาแล้วแหละอันอันโตเฮ็ดเวียกให้นั่นแล้วเลือข้างเดียวคุณเอาหมอนะมือนา
เหม็งเลย
เบ่งอึ้งลึงว่าท่านหมอแตนจัดการให้เจซีเออก็ขึ้นไปธุระน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็เลยขึ้นไปนำสุเพิ่นติดตามบรรยากาศอยู่สวรรค์กันพี่น้อง
โคตร
ว่าสุเพิ่นสิเข้าคลินิกใดคลินิกเสริม เอ้ยคลินิกเฮ็ดแข้วถ้าเอิ้นอยู่ลาวก็คลินิกแข้ว
แขว
อืม
ว่าถ้าทางไทยก็เอิ้นฟัน แต่ข้าพเจ้านี่สิขอไปเฮ็ดอยู่ไทยพู้นแหละ ถ้าไปไทยได้ เห็นว่าเขาเจ้าสิเปิด อั่น ด่านอันนี้ธรรมดาเนาะปะดา
อืมได้นะ
เราไปอั่น
ไปแค่มาเขมราฐ
เราไปอั่น
ไป
เขมราฐกันบ่
ไปตลาดเขมราฐแม่
โอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามชมว่าบ่าวเอื้อสิไป อ่า ตลาดเขมราฐเนาะพี่น้อง ว่าว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเตี้ยเนาะ ไปบ่
ไปอยู่
ไปอยู่นี่
ไปขายคำ
โอ้ย มีมีคำให้ขายก็ดีแหล้วเนาะพี่น้อง
ใครต้องมีคำให้ค่ะ
ยังน้อยหนึ่งนี่เฮ้ยยังน้อยหนึ่ง
อืม ยังอยู่ในหูนี่
นี่นี่นี่ยังน้อยหนึ่ง
จนเลี้ยวหาบ่เห็น <laughs> โอ้ยจักมื้อก่อนพี่น้องถ้าทางเบิ่งเขาเจ้าเปิดนี่ซะก่อนจั่งสิพากันไป
เศรษฐกิจดีเหลือเกินค่ะพี่น้อง
ตลาดเขมราฐ อืม แต่
มี
ขายดี
ว่าตอนนี้
รถขายรถมี
ขายดีทุกอย่าง
ขายกัน มือขายดีทุกอย่าง
เศรษฐกิจดีบ่ขายทุกอย่าง
คำนะคะคัน
ขายดีดี
อืม
เขาเปิดไปนี่ให้ไปนี่ไปเฮ็ดผมนะเฮ้ย
อืม โอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปติดตามอยู่
เออ
แต่ปานนั้นเราเฮ็ดอัน
อ่าสะหวันนะเขตแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่งอะไรเด้อเนาะของเรานะ
ไป
ผมมันมันตรงกับของข่อย
ตั้งแต่ อื้อ
ของผมมันบ่ได้ยิก
ลูกแพ้ว
ขึ้นสวรรค์นำกันเด้อพี่น้อง
รับลูกชาย
เบิ่ง หลับปุ๋ยเลย
มีแต่คนรัก
อันนี้ก็หลับ
คนผู้ว่าสิบ่นอนได้นะ
อืม
หลับก่อนหมู่
มาฮอด อั่น ปั๊มน้ำมัน ปตท. พี่น้อง
บ่แม่นยาย
พากันเติมน้ำมันเสียโอ้ยเพิ่นเต็มถังเพิ่นว่า
อืมอันผู้พาเราไปหาเห็ดนี่
รอลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิ อั่น เท่าใดเนาะ ลิตรหนึ่งเท่าใดก็เตี้ยเมื่อกี้เราเบิ่ง
เซาเอ็ดปลายนั่นเด้นั่นเด้เออแม่นเซาสองเฮ้ย
อันฝั่งนี้เด้เนาะ 22บ่
เซาสองพันสองร้อยสิบกีบ
อ๋อ 22,000ก็เป็นเงินบาทเท่าใด
เงินสี่สิบเฮ้ยไล่มาเฮ้ยกะห้าสิบ
เงินสี่สิบ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทเนาะ
ปลายบาท ปลายแล้วเฮ้ยมันเซาสอง
เออ ป๊าดโถลิตรหนึ่งห้าสิบกว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อบ่ธรรมดาเด้อ โอ้ย มันก็สิบ่จ้าแท้อ้าวเด็กปั๊ม
เนี่ยนะเจ็ดแปดแสน
เท่าไรเอ่ย เท่าไรเอ่ย
ใหญ่ก็ใช่อีไปนะนั่นนี่
ล้านแล้ว
เต็มถังแม่นบ่
ล้านแล้ว
ป๊าดโถ
หนึ่งล้านกับ
หนึ่งล้าน
กับ
โอ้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 เอาสั่นรถใส่ได้ไหมคือ อั่น อยู่ปากช่องน่ะสั่นรถใส่
หนึ่งล้านกับหกสิบพันกีบ
หนึ่งล้านน่ะมันเท่าไรบาท
หนึ่งล้านกับหกหมื่นกีบ
คันเขาไล่เงินสี่สิบมันก็สองพันปลาย
สองพันกว่าบาท
อืมแนวนี้
Yes
ยีบ
พี่เท่าไรเงินบาท
สี่แสนสามสิบ
สี่แสนสามสิบพัน
สองพันมันก็ได้แต่แปดแสนหกสิบ
อ๋อ
สามพันก็ล้านสอง ล้านสอง
มันบ่มีลงเลยว่ะน้ำอันน้ำมัน
เท่าใดสี่แสนเท่าใดเฮ้ยเมื่อกี้
เดี๋ยวรอเงินทอนกันพี่น้อง
เอามื้อนี้ แต่เก่ามีแต่
อันนี้มันล้านหนึ่งกับหกสิบพัน
แม่นอะ
เขาใส่มีแต่สี่หาแสนแต่เก่านะเต็มนะเนาะ
มันก็เหลืออยู่สองแสนปลาย
ล้านเลยเหรอ
เสียแสนกับสองพันกว่าคือเก่าตอนนั้นก็ได้
เบิดเท่าใดซั้นนี่นะ
ล้าน
อันนี้ก็สองพันปลาย
สองพัน
สองพันปลาย
ก็ล้านคือเก่า
ป๊าด
ก็ยุ่ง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 
โพดโพไป
เติมน้ำมันเป็นล้าน
เพราะว่าน้ำมันมันก็เหลือเหลือ
นั่นแหละเองจังอยากลอย
ขึ้นสวรรค์
บ่ขึ้นสวรรค์รอบก่อนเฮาก็บ่ได้
นะเองขึ้นสวรรค์นะ
บริใส่
เติม
บ่ได้เติมเลย
เออ
มัน
บ่มี
แสดงว่า
มันลงลายไง
น้ำมัน
แสดงว่าขอน
อาการละสองพันเต็ม
เฮาก็เฮ็ดงานอยู่
แล้วปะขึ้นสวรรค์พี่น้อง
ปิ๊บปั๊บ
อ่าพี่น้องมาฮอดคลินิกฟันแล
เอาแล้วอย่าบอกนะว่าจกอ้อกมองหน้าแล
ว
อหย่างเฮ้ย
นี่
แสงเออยังมี
ฮอดคลินิกแข้วแล้ว
พี่
สิพากันลงไปเฮ็ดแข้ว
เอาคือบ่ได้ ขออีพี่เฮ้ยนะคะ
ไปแหน่จิลงก็คือ
ให้เพิ่นมาลักยกให้เอง
อ่าเตี้ย
โอ้
เดี๋ยวว่า
กับเจ๊นาวแล้วก็
ยก็บ่ได้หัวเจ้า
ปกติป้าติดถุง
ป้าดาลงไปทำฟันเนาะพี่น้อง
มาบัตรนะ
ไปแล้วสองคนสุเพิ่นเข้าคลินิกรีบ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 ไป ไปธุระต่อพี่น้องบัดนี้ เป็นไดป้าดาคืออาลีก็จะปาก ยิงแค่บ่กันนะ
เอ้าตู้ก็ถอด
เฮ็ดอะไรอ่ะ
มันเบิดหลายบ่
เฮ็ดแล้วล่ะ
อืมเฮ้ยมาให้ในเงิน
สีแดงทำไมไม่เอาสีเขียวมันจะได้เรืองแสง
เบิ่งน้องถ้าเจ้าปฐมอยากให้เพลลง
ใช่บ่อยแล้วสีเขียว
พี่น้องสรุปแล้วบ่าวเอื้อบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อสิว่าบ่าวเอื้อเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดคือป้าดา
หาแนวกินหิว กินบ่
เจนาวกับอ่าอาเตี้ยเนาะพากันมาเฮ็ดแข้วบ่าวเอื้อบ่มีเงินเฮ็ดแข้วเด้อพี่น้องเนาะ
เอาลูก
เราไปซื้อหยังป่ะ
หาหมอติ
ลูกคนแหละ
กินอยู่
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศอ่ามาเฮ็ดแข้วไว้ส่ำนี้แล้วกัน
ส้มบ่ ส้มมาเลย กินบ่มะม่วง
เดี๋ยวคอยติดตามชมพี่น้องว่าสิไปย่างตลาดตัวเมืองสะหวันให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ตลาด
เข้าไปติดตามชม
มะม่วง
อยู่ที่ตลาดสะหวันนะขันสะหวันนะเขต
หิวข้าวแล้วตอนนี้นะจนสิเป็นลม
แพ้กินหยังสบายดีปะลุงก่อน
กินมะม่วง
สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุ เออเจยังมาในสบายดีเลยพอเจนอน
อืม
หนาใหญ่บ่เลยเลยลูกข่อย
ใส่ชุดหล่อนี่ อันยิ้มให้ป้าลุงเบิ่ง
เยี่ยมมึงนะ
อื้อหือไปแล้วพี่น้อง
เขินเขิน